สวัสดีลูกค้าทุกคนที่กำลังรับชมคลิปนี้อยู่นะครับ วันนี้นะครับทางร้านเรามานำเสนอกางเกงยีนลีวายรุ่น ห้าศูนย์หนึ่ง มือสอง เป็นงาน super black สีเข้มๆเลยนะฮะ เนี่ยนะครับสีในคลิปยังไงตัวจริงอย่างนั้นแน่นอนนะครับ ที่เพจเราครับที่ร้านเรานะครับ ขายมานานนะครับ ขอบคุณลูกค้าที่ให้ความไว้วางใจและอุดหนุนทางร้านเรามาโดยตลอดนะครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ กางเกงยีนลีวายรุ่น ห้าศูนย์หนึ่ง มือสองตัวนี้นะครับ เป็นงาน super black เป็นสี super black เข้มๆนะครับ ป้ายประเก็นรุ่น ห้าศูนย์หนึ่ง ดับเบิลยู สามสิบสอง แอล สามสิบสอง ไซส์คนไทยเลยนะฮะเนี่ย สีเข้มมากนะครับ ตัวนี้กางเกงเสมือนใหม่นะครับ ยังไม่ผ่านน้ำนะฮะกางเกงยังไม่ผ่านการซักเลยนะครับ นี่นะครับ เป็นงาน deadstock ก็ว่าได้ งาน deadstock ก็คือเป็นงานที่ค้างสต็อกแล้วก็มาตีขายเป็นมือสองนะครับ เป็นกางเกงใหม่นั่นเองนะครับ เอามาตีขายเป็นมือสองนะฮะเนี่ยนะครับ ดูนะครับ สีเข้มมากเลยนะฮะตัวนี้ งานกระดุมนะฮะงานกระดุมก็จะมีกระดุมล่างอยู่สี่เมตร กระดุมบนหนึ่งเมตรนะครับ กระดุมล่างนะฮะจะแยกมาตามขนาดไซส์ ถ้าไซส์ใหญ่ กระดุมก็จะหลายเมตรหน่อยนะครับ ถ้าไซส์เล็กก็จะกระดุมก็จะน้อยลงมาตามขนาด แล้วก็อีกอย่างก็ขึ้นอยู่กับสถานที่ผลิตแต่ละสถานที่นะครับ ก็จะแบ่งมาตามความเหมาะสมนะครับสำหรับส่วนของกระดุม เดี๋ยวผมให้ดูป้ายประเก็น อ่า เดี๋ยวผมให้ดูขนาดวัดจริงก่อนนะครับกางเกงตัวนี้เอววัดจริง สามสิบสอง ยาวทั้งตัว สี่สิบสาม ปลายขา แปด เป็นงานประเทศอียิปต์นะครับ รหัส ศูนย์สอง ราคา สองพันห้าร้อย บาทนะครับ ทุกท่าน ราคา สองพันห้าร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับ เราซื้อของใหม่ๆได้ในประเทศไทยนะฮะ เนี่ยนะครับ สวยๆเข้มๆนะครับ ยังติดป้าย ห้าศูนย์หนึ่ง อยู่เลยนะครับ ตรงนี้เนี่ยฮะ เนี่ยฮะ ยังติดป้าย ห้าศูนย์หนึ่ง อยู่เลยนะฮะ ป้ายยังไม่แกะนะครับ ใหม่ๆนะครับ สภาพเหมือนใหม่เลยกางเกงตัวนี้ เดี๋ยวผมให้ดูป้ายประเก็นนะครับ แล้วก็จะให้ดูรายละเอียดต่างๆนะครับกางเกงตัวนี้นะฮะ ป้ายประเก็นนะครับ เนี่ยนะฮะ ป้ายประเก็นเป็นรุ่น ห้าศูนย์หนึ่ง ดับเบิลยู สามสิบสอง แอล สามสิบสอง นะครับ ป้าย red tab นะฮะ สกรีนรีวายนะฮะ ยุคหลังๆมาก็จะสกรีนด้านเดียวนะครับ ป้าย red tab นะฮะ เนี่ยนะฮะ เดี๋ยวผมให้ดูงานปลายขานะฮะ งานปลายขาเนี่ยครับ งานปลายขาเป็นงานปลายขาเย็บแบบด้ายเดี่ยวนะครับ จะเป็นงานเย็บแบบด้ายเดี่ยวแบบนี้นะครับ หรือเรียกอีกอย่างนะครับ ก็เรียกว่าเย็บแบบซิงเกิลนั่นเองนะฮะ เนี่ยครับ เดี๋ยวให้ดูตะเข็บนะครับ เนี่ยนะฮะ ตะเข็บด้านในนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ทุกคน ตะเข็บริมโพงนะฮะ เนี่ย ตะเข็บ ตะเข็บริมโพงนะครับ อ่า ทางเรารีวิวให้ดูแบบละเอียดนะครับ ส่วนท่านใดอยากจะดูรายละเอียดเพิ่มเติมก็ขอ ดูได้นะครับ ป้ายแคร์นะฮะ เดี๋ยวผมให้ดูป้ายแคร์คร่าวๆนะครับ ป้ายแคร์เนี่ยนะฮะ ป้ายแคร์ใบที่หนึ่งนะครับ ก็จะบอกสถานที่มานะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะ ป้ายแคร์ใบที่หนึ่งบอกที่มา ใบที่สองบอกวิธีเก็บดูแลรักษานะครับ ใบที่สามก็จะบอก เลขรหัส พี โอ การสั่งทำการผลิต การสั่งซื้อสั่งจ้างนะครับ แล้วก็จะบอกวันเดือนปีที่ผลิต ซี ดับเบิลยู นี่เองนะฮะ อย่าง สี่หนึ่งสองหนึ่ง กางเกงตัวนี้นะครับ สัปดาห์ที่ สี่สิบเอ็ด ปี ยี่สิบเอ็ด นั่นเองนะครับ แล้วก็จะบอกขนาดไซส์ ดับเบิลยู สามสิบสอง แอล สามสิบสอง ซึ่งจะต้องตรงกับป้ายประกินตรงนี้นะครับ เป็นไงบ้างครับทุกท่านผมให้ดูรายละเอียดครบทุกอย่างแล้วนะครับสำหรับกางเกงตัวนี้ ตรงไซส์ท่านใดนะครับ ขอดูรูปภาพเพิ่มเติม ขอดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า ห้า สอง ห้า จะมีแอดมินคอยตอบบริการลูกค้าตลอดนะครับ ทุกวันนะครับ ทางร้านเราส่งของทุกวันยกเว้นวันหยุดอาจจะส่งของให้วันถัดไปนะครับ ขอบคุณที่ให้การสนับสนุนมาโดยตลอดสำหรับลูกค้าที่ไว้วางใจเรานะครับ ขอบคุณครับ เดี๋ยวเจอกันตัวต่อไปครับ สวัสดีครับ